แขวงการทางนะครับ แนวร่วมตำรวจช่างนะครับตำรวจอาสาปภ ป้องกันภัยนะครับ ครับวันนี้ผมนะครับพันตำรวจเอกธนกิจ พาภิรมย์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งมีโอกาสมากเหลือเกินนะครับที่ทางท่านผบตรและคณะเนี่ย ก็หวังว่าพวกเราทุกคนนะครับคงจะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมแรงร่วมใจกันนะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเรียบร้อยนะครับเพื่อความสำเร็จลุล่วงตามภารกิจที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายตามนโยบายของตำรวจภูธรภาคสอง ในช่วงเทศกาลปีใหม่ตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับโดยท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีท่านพลตำรวจตรีวินัยนุชานะครับ ท่านมีนโยบายที่จะให้ทางข้าราชการตำรวจนะครับทุกสภนะครับ ได้อำนวยความสะดวกนะครับ ที่จะให้ทางข้าราชการตำรวจนะครับทุกสภนะครับ ได้อำนวยความสะดวกนะครับโดยมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการจราจรนะครับอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยได้มีการปล่อยแถวรณรงค์กวาดล้าง นะครับเพื่อให้ทางข้าราชการตำรวจนะครับ ได้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับในช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับก็คือ เราปล่อยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับส่วนในส่วนการดำเนินการช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับทางตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีก็ได้เน้นรณรงค์ในเรื่องของการกวดขันวินัยจราจรนะครับ ให้ ตำรวจนะครับทุกสภเนี่ยดำเนินการในการ จับกุมนะครับสิบข้อหาหลักนะครับเพื่อเป็นการดูแลนะครับ เคร่งครัด ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะ
ไปมาครับเราได้ดำเนินการแก้ไขนะครับ แก้ไขจุดที่บริเวณ บริษัท ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นบริษัท บริษัทไพศาลนะครับ ตรงนั้นจะเป็นบริเวณที่มีจุดซ่อมสร้างนะครับ เป็นทางต่างระดับนะครับถนนขาดไปประมาณสามสิบเมตรนะครับ ท่านผู้การปราจีนบุรีได้มาดูสถานที่โดยตรงเลย และได้สั่งการมาที่ผมกับน้องๆทีมงานว่าให้ได้ดำเนินการแก้แก้ไขก่อนที่จะพี่น้องประชาชนจะสัญจร ที่จะมาพักรถที่บริเวณตู้ทีของเรานะครับ จะมี
เดี๋ยวตาก็จะพายายไปหาหมอ ไม่ได้
มันหายกันอุ้ยวุ่นวายอีก
เดี๋ยวไม่พูดไว